กราบสวัสดีครับผมช่องเฮียบิว Zero Channel นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากพ่อแม่นะครับไม่นั้นอย่าไปทำตามมันไม่ดีอันไหนดีทำตามได้อันไหนไม่ดีอย่าทำตามอย่าหานี่นะครับผมเรามีเมนู หอยจากทะเลเราเฮียบิวไปงมมาเองเลยนะครับผม นี่นะหอยจากทะเลออสเตรเลียนะครับผม แล้วก็มีปลาแซลมอนเอ้ยไม่ใช่อันนี้ปลาทูน่าจาก ลาสเวกัสนะครับผมนั่นแน่ และนี่อะไร
หมูเยอรมัน
ขาหมูรัสเซียแทนนะครับไม่ใช่เยอรมันแทน นี่นะครับเรามีแขกรับเชิญนะครับน้องพลอยนะครับอ้าว มีสายจวดครับผมน้องพลอยไม่ต้อง
รีบนี้เหรอ
แล้วก็เรามาดูนะครับตำแตงเฮียบิวฝีมือเฮียบิวนะครับผม ว่าจะอร่อยแค่ไหน เดี๋ยวรอติดตาม กินเราก็จะมากินยั่วๆนะครับผม ดูเมนู ทำกินกันเองนะครับอยู่ออสเตรเลียก็เราก็ทำกินกันเองได้นะครับไม่ต้องไปร้านอาหาร ตำแตงครับผม โอ้โห ขาหมูเยอรมัน อันนี้หอยนะหอย นะหอย งมจากในทะเลได้มาหนึ่งแผลนะครับผมนี่ครับนี่ บาดแผลที่งมจากในทะเล อย่าควรไปทำตามนะครับไม่ดีนะครับ นะเต้ง นี่นะครับเราจะกินแบบเป็นเมี่ยงนะครับ มีทั้งขนมจีนทั้งวุ้นเส้นใช่ไหมครับ นี่ขนมจีนเอ้ยอันนี้วุ้นเส้น
เส้นนี้
เอ้ยเส้นหมี่ถูกต้องเรียกผิดไปแล้วแฮ่ ไหนชิมปลา หนังมันกินไม่ได้เลย
ทำไม
นี่เมี่ยงปลาครับเมี่ยงปลา เราจะมิก ใส่ครับหมู เนี่ย นี่ครับ ตำแตง มิกครับมิก
หืมหอย หดเชียว
นี่ครับเอาหอยมาตัวนึงเราแบบ มิกทะเลนะครับผม ทะเลนะครับผม นี่หอย ตัวเท่าเม็ดหนึ่งเอาอีกตัวหนึ่งส้มๆ นี่ครับเวลากินหอยเราต้องทำอย่างเงี้ย
แล้วก็มันดีกว่าหอยที่เขา frozen มานะ เนาะ มันสดนะดูดิ
อืม
อีกนิดนึงก็โตแล้วเนี่ย ไปเก็บอีกนะปะ อย่างเงี้ยอุปกรณ์ต้องพร้อม
หยุดวันไหน
หยุดถึงวันพุธ แต่อาทิตย์นี้เหมือนกับไป บ้านไอเจนเปล่าไม่รู้อะ
อืม
แต่ถ้าไปแถวบ้านไอเจนก็ หนูก็จะไปเก็บหอยแมงภู่
อ่ะเอาผักไว้นี่มา จิงโจนี่ครับแขกรับเชิญ
ให้กินโชว์ดิ
เรามาบ้านแขกรับเชิญนะครับผมน้องพลอย
ไม่ใช่แขกไม่ใช่ละ
เดี๋ยวขอหันกล้องหลังไปดูแขกรับเชิญนะครับ
เรามาบุกบ้าน
น้องบุกบ้านแขกรับเชิญ เฮียบิวขอจิบน้ำชาก่อนนะครับ
น้องยังไม่ได้เปิดขวดเลยพี่
เดี๋ยวนี่ครับเรามาดู นี่นะครับน้องพลอยนะครับ ฝากไอจีหรือเฟซบุ๊กได้นะครับฝากคนติดตามได้นะครับผมโปรโมทฟรีครับผม
ติดตามได้แต่อย่าด่าด้วย
นี่อันนี้มีอะไรบ้างคะ
มีอย่างวะ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้แล้วก็มีเส้นหมี่แล้วก็มีตำแตงฝีมือ พี่บิวบิว
นี่ครับกินครับเป็นไงครับผม จวดไปเลยครับจวดจวดครับผม อย่างนี้ต้องเปิดขวดเปิดขวดแล้วเปิดขวด นี่ครับเรามาบุกบ้านแขกรับเชิญนะครับ อ่ะชนชนชนอ่ะน้ำชานี่น้ำชานะครับนี่ครับเป็นยอดข้าวนะครับน้ำชา อันนี้เรามาดูตากล้องเราบ้างดีกว่าครับ สวอปมาดูตากล้องครับผม นี่เอาผักให้ตากล้องหน่อย นี่ครับตากล้องจะชิมนะครับมีเมนูอะไรบ้างครับ กินยั่วๆพ่อแม่พี่น้องชาว นี่นะครับอยู่ออสเตรเลียเราก็ทำกินกันได้นะครับถ้าเรามีฝีมือ ถ้าใครเป็นยูทูบเบอร์อยู่ประเทศไทยอยากมาออสเตรเลียติดต่อผมมาได้หาแค่ค่ากินมาที่พักมาพักกับผมครับผม support เต็มที่ครับ
K.
นี่ครับคำเบลเลอร์เลยครับคำเบลเลอร์นี่นะครับ โอ้โห เป็นไง
หอยมือ
นี่นะครับเมื่อกี้เราก็จบไปหนึ่งช็อตนะครับหัวเซอร์เลยครับทำกับข้าวจนหัวเซอร์ครับผม ตำแตง
อุ้ยเหลือน้ำจิ้มไว้หน่อยนะอ้วนอันนี้ไว้ให้เขา
เรากินหอยมากะจะกินหอยโดยเฉพาะเลย นี่ครับหอยเก็บมาจากในทะเลไม่ต้องไปซื้อเลยครับซื้อมันแพงครับผม
โอ้ยเครียด
เอาหอยไปเป็นกับแกไหมครับตรงนู้น นี่นะครับพ่อแม่พี่น้อง
อ้วนเบียร์อยู่ข้างหลังนะ
เดี๋ยวไป เสิร์ฟเจ้าบ้านอีกที่หนึ่งนะครับเขามีสององค์นะครับ
โอ้
ลิงกระโดดลิงกระโดด
ตกใจ
เดี๋ยวดูตากล้องไปก่อนนะครับตากล้องจะกินโชว์นะครับผม
อุ้ย
ไม่ต้องเขมวหรอกครับลูกจะออกแล้วครับ
ก็ ยกโต๊ะไปเลยดีกว่าไหมพี่บิวจริงๆปลายังไม่ได้ไปเลยนะ
เออ
เอาหมูช้อนมาเลยถ้วยมันจานมันเทิงกันไป
ไม่เดี๋ยวมันจะมา
เนาะนะเนาะ
ย้ายที่
ว้า มันไกล มันไกลทุกอย่างเลยตอนนี้
อืม โอ้ อะไร หนูหยิบเอาผักใส่จาน เอาใส่จานใหม่
ไม่มีกระดาษก็ไม่โอเค ครับ
อันนี้เสร็จเปลือกหอยอ่ะ
มันกินกันไหนปะ
ไม่จิ้มฟันไงลูก
หอยมันหอยมาก
หอยที่เขาขายโลไอ้
ไง
โอ้ความ
อะไร
พี่บิวหยิบไม้จิ้มฟันให้น้องอันหนึ่ง
อยู่ไหนอ่ะ
ครับ ในกล่องข้างนั้นเห็นบอก
โทรศัพท์หิว
เอาโทรศัพท์ถือดีๆตัดเฟรมไปได้ เอาไปจิ้มหอยเหรอ
ขอบคุณ
ไม่หรอกถ้าเราไม่แบ่งอ่ะหมดแน่นอน อร่อย
ไปไม่ได้
มันกินกันไหนปะ
ไม่จิ้มฟันไงลูก
หอยมันหอยมาก
หอยที่เขาขายโลไอ้
ไง
โอ้ความ
อะไร
พี่บิวหยิบไม้จิ้มฟันให้น้องอันหนึ่งครับ
อยู่ไหนอ่ะ
ในกล่องข้างนั้นเห็นบอก
โทรศัพท์หิว
เอาโทรศัพท์ถือดีๆตัดเฟรมไปได้ เอาไปจิ้มหอยเหรอ
ขอบคุณ
ไม่หรอกถ้าเราไม่แบ่งอ่ะหมดแน่นอน
ไปไม่ได้แบ่ง
อร่อย วันนี้ก็มาดูเฮียบิวนะครับเดี๋ยวจะให้ดูสาวๆกินโชว์นะครับเดี๋ยวเฮียบิวเป็นคนพากย์นะครับ
โอ้ยมือ
นี่ครับเอ้ยมันต้องเขียงดิเราไม่ได้ใช้เขียง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะจวดแค่ไหน พ่อแม่พี่น้อง นี่นะกินผักเยอะๆนะเด็กๆน้องๆหนูๆ พ่อแม่ก็สอนว่าอะไรให้กินผักเยอะๆไม่นั้นโตขึ้นมาเดี๋ยวจะเป็น แม่เขาบอกจักเงา
อือฮึ
แม่เขาบอกว่าอย่าไปเงา นี่ครับ ลูกวุ้นเส้น นี่คือขอบปลาเลย นี่ครับผม เปลี่ยนกล้องตรงมองไม่ชัด น้องพลอยพูดโปรโมทช่องโปรโมทเฟซบุ๊กยูทูบ
ฮะ ฝากติดตาม YouTube อะไรนะชื่อฟิวชื่ออะไรนะ YouTube เลยนะ
เฮียบิว Zero Channel นะครับผม
เฮียบิว Zero Channel ด้วยนะคะ
เฮ้ยอย่าไปนิดนึงเถอะ เรียกเข้าเฟรมทุกคน นี่ครับผม ทำแบบเอฟก่อนกินเรามีหอยใช่ไหมของหอยเนี่ย วิธีกินหอยที่ถูกต้องนะครับน้องๆหนูๆนี่กินกันไม่ถูกนะ
ตัวมันหลุดตรงนี้เต็มเลยนะไอที่เอาไปมันมี
ผมครับ มี
ตัวใช่ไหม
นี่ครับ วิธีกินหอยที่ถูกต้องเราต้องกินอย่างนี้ครับ อ๋อ
เผ็ดดีแท้ อร่อย
ฝากช่องในยู ใน Facebook ด้วยนะครับช่องเฮียบิว Zero Channel เหมือนกันนะครับเพิ่งทำ
เฟซบุ๊กชื่ออะไรเฟซบุ๊กอะ
Facebook ภาษาอังกฤษนะครับวรรณเรศเว้นวรรค ฝากไปติดตามด้วยนะครับแล้วก็มีช่อง YouTube นะครับ เฮียบิว Zero Channel ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ
แล้วก็มีเพจ เฮียบิว Zero Channel ด้วยนะคะ
เพิ่งทำนะครับได้วันเดียวนะครับแต่
เอาใส่ไว้ริมใต้ล่าง
คนดูประมาณ2 คนเองฝากไปกดติดตามกันด้วยนะครับ
เปิดช่องโชว์เขาเนี่ย
นี่นะครับช่องเพิ่งทำ5 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวเราจะตัดลงวันนี้เลยนะครับ แต่ก็คนชมเนี่ยก็ผลตอบรับดีนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เป็นกำลังใจให้เฮียบิวนะครับ คนเข้าถึงประมาณ4,488,9 ล้านคนนะครับผม ขอบคุณครับ เดี๋ยว ดูเฮียกินไปก่อนก็ได้ดูสาวๆกินวันนี้เฮียให้ดูสาวๆกินกันนะครับเฮียจะเป็นผู้พากย์ เพลงนี้โดนลิขสิทธิ์ป่ะเนี่ยไม่เป็นไร ไม่เอาตังค์ มันยังไม่ถึง1,000 คน เขาน่าจะไม่เข้ามากันหรอกเขาเติมน้ำเขาจะเล่นน้ำกันแล้วนะ ทำไมแบ่งอ่ะ อดชิมสีมือบิวหมด
ใช่แซ่บเด้อ
เอาช่วงหัวไป
ตัดหัวเลยเหรอตัดครึ่งเลยเหรอ
ครึ่งตัว
ตัดเลยตัดเลยเดี๋ยวไปตัดใส่ นะครับเรือหอยนะครับเรือหอย เราก็จะใส่น้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มนี่นะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับตามเองเลยครับผม เนี่ย นี่ครับ เรือหอยต้องกิน บ๊ายบาย รันไปดูนะครับรันไปเรื่อยๆนะครับแต่อย่าหาทำนี่นะครับแม่ลำยองทั้งสองคนนะครับไม่ดีเลยครับเขากินกันสองคนเนี่ยเหล้าขวดเบลเลอร์เลยนี่ เอาเพื่อนๆพี่น้องๆวันนี้เรามาบุกบ้านพี่มีนกับน้องพลอยนะครับ นี่ครับพี่มีนครับ เขาเรียกว่า เสี่ยใหญ่ที่สุดในเมลเบิร์นนะครับ แล้วก็ ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้ครับดูเหล้าเลยครับ นี่ ครับ เดี๋ยวเราจะมากินยั่วหนึ่งคำแล้วเราก็จะไปกันนะครับผม มันไม่เหมือนกันเลย
เอาเส้นหมี่มา
นี่นะหอยนะ
แข็ง กินเอง
เข้ามาในบ้านเนาะ
อยู่ข้างหลัง แป๊บนึง นี่นะครับเราก็จะ ยั่วๆนะครับ
มันก็ดีกว่าหอย frozen
แย่ มันดีเลยแหละ มันดีเลย
เราจะกินเมี่ยงหอยใส่ส้มตำ
หอย frozen ไม่ได้กินนะแบบเนี้ย กินแต่แบบติดหนังติดเปียก
นี่นะครับผม
เนี่ยมาชิมทางนี้
เนี่ยกินกับตำบักหุ่ง
อุ้ย ไอ้นั่นเขาเรียกว่าหอยอย่างนะ
กับสวัสดี user ทุกท่านนะครับ
ต้องตัดตูดแล้วเนี่ย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วอย่า
ไม่ใช่มันไม่ใช่หอยจูบ
มันไม่ออกอ่ะ
หาทำตามนะครับ
ตูดมันไม่ออกอ่ะมันออกแต่ครึ่งเลย
เวลากินต้องกินช้าๆนะอย่ากินเหมือนเฮียบิวไม่นั้น เดี๋ยวติดคอขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะครับสวัสดีครับ